ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Reidoz Channal ครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงก็คือการรุกรานของญี่ปุ่นที่เข้ามายึดครองเกาหลีในเมื่อปีคศ 1592 ถึงปี 1598 นั่นเองครับผม ซึ่งสงครามครั้งนี้นะครับเป็นสงครามครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเกาหลีเป็นข้อพิพาทระหว่างเกาหลีกับญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งในช่วงนั้นนะครับญี่ปุ่นนั้นกำลังแบบว่ามีแสนยานุภาพร้ายแรงแล้วก็กำลังเติบโตขึ้นอย่างมากเลยครับ จะเป็นยังไงนะเราไปดูเลย ซึ่งเนื้อเรื่องของเรื่องนี้นะครับมันค่อนข้างยาวผมอาจจะแบ่งเป็น EP 1 EP 2 นะครับผมแล้วนี่ก็คือ EP แรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอเกริ่นก่อนนะครับว่าสงครามครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็ก่อนที่จะเกิดสงครามนั้นครับทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนั้นมีการเตรียมพร้อมหรือเตรียมกำลังอะไรยังไงนะครับผม ในช่วงก่อนของสงครามนะครับช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงทศวรรษสุดท้ายของคริสตศตวรรษที่ 16 พอดีนะครับโทโยโทมิฮิเดโยชิเป็นไดเมียวนะครับได้ขึ้นเป็นไดเมียวแล้วก็ได้รวบรวมญี่ปุ่นเป็นปึกแผ่นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าเป็นการรวบรวมญี่ปุ่นให้เป็นปึกแผ่นได้ครั้งที่2นั่นเองครับซึ่งในตอนนั้นนะครับเขาก็ยังไม่มีอำนาจมากแล้วก็ได้รวบรวมแล้วก็พยายามที่จะพัฒนากองทัพของเขาให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นโดยการที่แบบว่าได้สร้างกำแพงหรือว่าไปตีเมืองต่างๆเพื่อที่จะสามารถรวบรวมญี่ปุ่นให้เป็นปึกแผ่นแล้วก็จะทำให้เขามีอำนาจขึ้นมากนั่นเองครับผมในส่วนการเตรียมการทางทหารนะครับคือมีการต่อเรือรบมากกว่า 2,000 ลำตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1586 แล้วก็เพื่อเป็นการอย่างแบบว่าเพื่อจะรู้ว่ากำลังของทางเกาหลีนั้นมีมากน้อยแค่ไหนนะครับฮิเดโยชิได้ส่งเรือโจมตี 26 ลำเข้าอย่างกำลังกับเกาหลีซึ่งได้ข้อสรุปว่าเกาหลีนั้นไม่สามารถที่จะต้านทานกองกำลังของญี่ปุ่นได้นั่นเองครับซึ่งทางญี่ปุ่นนะครับก็ได้มีปฏิสัมพันธ์ทางการทูตกับเกาหลีเหมือนกันครับก็คือตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1587 ฮิเดโยชินะครับได้ส่งทาจิบานะยาสุฮิโร่มาเป็นตัวแทนคนแรกของญี่ปุ่นเพื่อไปเจรจาทางการทูตกับเกาหลีนะครับเพื่อรื้อฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตนั่นเองเพราะว่าความสัมพันธ์ทางการทูตของเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นขาดหายไปเพราะว่าโจรสลัดญี่ปุ่นลุกรานเกาหลีในปีคริสต์ศักราช 1555 นั่นเองครับแล้วก็ฮิเดโยชิก็หวังว่าเกาหลีจะให้ความร่วมมือในการต่อต้านจีนนะครับแต่ว่าจากความคิดหรือว่า mindset ของยาสุฮิโร่ที่เป็นคนที่แบบว่าเป็นนักรบมีความแข็งแกร่งแล้วเห็นว่าวัฒนธรรมหรือประเพณีของชายเกาหลีนะครับไม่มีความสมเป็นชายทำให้การเจรจาครั้งนี้ล้มเหลวนั่นเองครับต่อมาในปีคริสต์ศักราช 1589 ฮิเดโยชิได้ส่งคณะทูตชุดที่ 2 ไปเพื่อเจรจาต่อรองอีกครั้งนะครับโดยคราวนี้นะครับเขาได้ยื่นข้อเสนอว่าจะยอมส่งตัวกบฏที่ลี้ภัยไปญี่ปุ่นส่งคืนให้กับเกาหลีนะครับซึ่งไม่ใช่แค่เพียงทางญี่ปุ่นนะครับที่ต้องการจะพัฒนาความสัมพันธ์ทางการทูตทางเกาหลีก็ได้ส่งคณะทูตไปเมื่อเดือนเมษายนปีคริสต์ศักราช 1590 เหมือนกันครับโดยส่งคณะทูตเดินไปทางไปที่ญี่ปุ่นนำโดยฮวังยูกิวและก็คิมซงอีครับ ไปยังเกียวโตแล้วก็ต้องรอฮิเดโยชิกลับจากการปราบปรามตระกูลโอดาวาระที่โอโจนานถึง2เดือนเลยซึ่งการไปครั้งนี้นะครับทำให้ญี่ปุ่นคิดว่าเกาหลีนั้นได้ยอมจำนนเพื่อจะเป็นแบบว่ารัฐในอารักขานั่นเองครับแต่ทางเกาหลีนั้นกลับมองว่าญี่ปุ่นก็เป็นน้องเล็กเช่นเคยที่เป็นมานับร้อยร้อยปีนั่นเองก็คือแบบว่าต่างคนต่างเข้าใจผิดกันนั่นเองครับโดยสัญญานุภาพของแต่ละฝั่งนะครับทางญี่ปุ่นนะครับคือสมัยก่อนก็มีการสู้รบแบบว่าเป็นช่วงสงครามกลางเมืองมาก่อนนะครับทางญี่ปุ่นก็เลยได้นำเอาปืนไฟจากโปรตุเกสมาใช้ด้วยนั่นเองครับซึ่งกลยุทธ์ของทางญี่ปุ่นนะครับจะเน้นเป็นการรบทางบกนั่นเองครับแต่ทางเกาหลีนะครับจะเน้นไปที่ทางน้ำคือทางเกาหลีนะครับจะขึ้นชื่อเรื่องการรบทางน้ำแล้วก็เรือรบมากเลยครับแล้วก็มีการใช้ปืนใหญ่ที่แบบว่าหล่อหลอมแล้วก็ยิงได้ไกลกว่าของญี่ปุ่นมากเลยครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นปัญหาของญี่ปุ่นเหมือนกันครับเพราะว่าเรือของญี่ปุ่นนะครับเป็นเรือที่ใช้ตะปูเหล็กในการยึดแผ่นเพื่อประกอบเรือนั่นเองแต่ว่าของทางเกาหลีนะครับจะใช้เป็นการแบบว่าเป็นง่ามๆเพื่อประกอบให้มันแน่นสนิทครับมันจึงมีความแข็งแรงแล้วก็ความคงทนในการรับน้ำหนักหรืออะไรต่างๆไม่เท่ากันนั่นเองครับทางญี่ปุ่นจึงเสียเปรียบในเรื่องการรบทางน้ำนั่นเองครับถึงแม้ว่ากองทัพเรือของเกาหลีนะครับจะมีความแข็งแกร่งมากแค่ไหนแต่ก็มีปัญหาเชิงนโยบายในการป้องกันประเทศเหมือนกันครับคือว่าเมื่อทหารในพื้นที่เห็นว่ามีเรือข้าศึกเข้ามานะครับก็ไม่มีอำนาจตัดสินใจในการที่จะต่อสู้กับหรือว่าป้องกันรับมือนั่นเองครับเพราะว่าต้องรอนายพลที่ได้รับพระราชโองการจากกษัตริย์เดินทางมาถึงพื้นที่พร้อมกับกำลังเสริมนั่นเองส่วนทหารที่อยู่ในพื้นที่เขาก็ทำได้แค่นั่งรอแล้วก็นั่งรอเท่านั้นครับจึงทำให้ตรงนี้นะครับเกิดการสื่อสารล่าช้าแล้วก็อาจจะทำให้เกิดสงครามขึ้นก่อนนั่นเองครับแล้วนี่ก็คือภาพรวมคร่าวๆที่เกิดขึ้นก่อนที่จะเกิดสงครามครั้งนี้นั่นเองครับผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากก็ต้องขออภัยนะครับแล้วก็ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสวัสดีครับ